ก็คือการเห็น ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัวก็น่าจะเป็นสำนึกของนักการเมืองนะครับที่ไม่ต้องห่วงผมนะครับห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่า
ก็ เราเองก็เสียใจนะครับแต่ เป็นการตัดสินใจของคุณพิธาเองด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับพรรคในขณะนี้
เพราะฉะนั้นเราจะคุยเรื่องนี้ทั้งหมดกับกรรมการบริหารชุดใหม่เท่านั้นนะครับ ผู้นำฝ่ายค้านอย่างผมได้รับการเลือกตั้งมาใช่ไหมครับเราก็ได้รับการเลือกตั้งในสภามาได้รับการโปรดเกล้ามา เราไม่ควรจะโดนข้อจำกัดพวกนี้มาบีบให้เราต้องทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับ
ก็คือการเห็น ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัวก็น่าจะเป็นสำนึกของนักการเมืองนะครับผมหมายความว่าในเรื่องของส่วนรวมเนี่ยในบริบทการเมืองณปัจจุบันเนี่ยฝ่ายค้านต้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในเชิงทั้งมหาภาคแล้วก็จุลภาคในเชิงมหาภาคผู้นำฝ่ายค้านก็มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นเรือหลักในการนำทิศทางการอภิปรายสำคัญสำคัญนะครับงบประมาณอภิปรายแนะนำรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งเรื่องจุลภาคอย่างเช่นการแต่งตั้งวิปประธานวิปฝ่ายค้านนะครับตามข้อบังคับก็จะต้องมีประธานมีผู้นำฝ่ายค้านนะครับอันนี้คือในเรื่องของส่วนรวมที่ไม่ต้องห่วงผมนะครับห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่าไม่ได้ยึดติดกับหัวโขน ไม่ได้ยึดติดอยู่กับตำแหน่งแล้วก็เชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเรียนพี่น้องให้ชัดๆนะครับว่ายังเป็นสส ที่เข้าสภาไม่ได้นะครับเป็นสสที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วก็สสที่เข้าสภาไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เพราะฉะนั้น ยังจิตใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าทำงานในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอยู่เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทยแล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อนแล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกลแล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่นะครับก็มีกำหนดการในการเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ นะครับจะมีขึ้นไปถึงอมก๋อย แล้วก็ลงใต้แล้วก็ไปหลายๆพื้นที่ที่มีสสก้าวไกลแล้วก็พื้นที่ที่อาจจะชนะบัญชีรายชื่อแต่ไม่มีสสเขตก็ยังจะไปเยอะอยู่รวมถึงเตรียมเดินทางไปต่างประเทศอย่าง นิวยอร์กแล้วก็อังกฤษก็มีมหาวิทยาลัยอย่างอย่าง Cambridge University ก็เชิญให้ไปพูดแล้วก็รวมถึงประเทศอย่างญี่ปุ่นนิวซีแลนด์ก็จะใช้เวลาตอนนี้ในการทำงานเขย่าการเมืองไทยทั้งใน ประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยนะครับตามกฎหมายตอนนี้ก็ยังเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะมีการประชุมวิสามัญนะครับ ขอพูดให้ชัดนะครับวันที่ ยี่สิบสาม เป็นการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับแล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคใหม่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ดินแดงนะครับก็จะเป็นการเป็นอีเวนต์กิจกรรมของพรรคที่แยกออกจากกันมาเพราะฉะนั้นมีวันที่ ยี่สิบสาม กับวันที่ ยี่สิบสี่ แยกออกจากกัน ในตอนนี้นอกจากจะเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคแล้วหลังจากที่มีหัวหน้าพรรคคนใหม่หลังวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างที่ได้เคยประกาศไว้แล้วครับ สองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือ ขึ้นอยู่กับ การประชุมวิสามัญพรรคนะครับขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกจะเห็นว่าใครควรที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปอันที่สองก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าตัวปัจเจกคนที่เสนอชื่อแล้วเขาก็หรือคนที่โดนเสนอชื่อจะยอมเป็นหรือเปล่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ผมว่ามีคนที่เหมาะตั้ง สี่ห้า คนนะขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาบูหรือคุณจะเอาบุญ สี่สี่ห้าคนที่พร้อมเป็นหัวหน้าพรรคแทนแทนผมได้ในในช่วงระยะเวลาที่จะถึงนี้ผมก็ไม่ได้กังวลใจ
ก็เราเองก็เสียใจนะครับ เป็นการตัดสินใจของคุณพิธาเองด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับพรรคในขณะนี้ก็ต้องขอขอบคุณก็ เรียกว่าอะไรดีครับก็ต้องนับถือการตัดสินใจของคุณพิธา นะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังยืนยันว่าคุณพิธาเองก็ยังยืนยันว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับยังไม่ได้ไปหายไปไหนแล้วก็ยังทำหน้าที่ นะครับเป็นผู้นำคนหนึ่งของพรรคก้าวไกลนะครับ คดีหุ้นไอทีวีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเรารอระยะเวลาที่ คุณพิธาจะกลับมานะครับทำหน้าที่สสได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้งผมคิดว่าพรรคเองเนี่ยผู้นำชุดใหม่ของพรรคก็พร้อมเมื่อคุณพิธากลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้โดยสมบูรณ์เนี่ย ก็น่าจะพร้อมที่จะ เรียกว่าอะไรครับเปิดทางให้กับคุณพิธากลับมาเป็นผู้นำพรรค อย่างสมบูรณ์อีกครั้งผมคิดว่าแต่ว่าความชัดเจนอย่างไรเนี่ยคงคงต้องรอกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่พูดคุยกันนะครับ กรรมการบริหารชุดใหม่แล้วก็คงจะมีการหารือกับคุณปดิพัทธ์อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ชัดเจนว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลคิดว่าเพื่อให้การทำงานในสภาเนี่ย นะครับมีประสิทธิภาพนะครับเราก็ควรมีสถานะเป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ควรจะมีผู้นำฝ่ายค้านที่มาจากพรรคฝ่ายค้านหลัก นะครับยังไงก็ หลังจากที่มีประชุมวิสามัญในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ หลังจากนั้นก็ได้กรรมการบริหารชุดใหม่ก็จะมีความชัดเจนขึ้น
สิ่งที่ชัดเจนเนาะหลังจากที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลลาออกคือต้องกรรมการบริหารทั้งชุดก็จะสิ้นสภาพไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะคุยเรื่องนี้ทั้งหมดกับกรรมการบริหารชุดใหม่เท่านั้น นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าผมไม่รู้ต้องคุยกับใครเพราะกรรมการบริหารไม่มีแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมก็เท่าที่ทราบไทม์ไลน์ก็คือพรรคก้าวไกลก็จะมีประชุมวิสามัญเร็วๆนี้ครับก็เดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากันครับถ้า เอางี้เนาะเราเราเรียกสิ่งนี้ว่าข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญ นะครับ ไม่มีประเทศไหนเขาก็มีทริคแบบนี้เนาะนะครับผู้นำฝ่ายค้านอย่างผมได้รับการเลือกตั้งมาใช่ไหมครับเราก็ได้รับการเลือกตั้งในสภามาได้รับการโปรดเกล้ามา เราไม่ควรจะโดนข้อจำกัดพวกนี้มาบีบให้เราต้องทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าข้อจำกัดมีแบบนั้นนะครับแล้วทางพรรคเห็นสมควรอย่างไรเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรรค ครับผมผมก็ทำงานของผมเต็มที่ครับว่าผมก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลตัดสินใจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่ต่อพรรคเองเท่านั้นนะครับเราคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็การที่เราได้เสียงข้างมากในสภาด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าปัจจัยต่างๆพวกนี้มาคิดรวมกันทั้งหมดแล้วก็ทำงานมุ่งหน้าเต็มที่ได้ครับ